สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้ว เป็น Full เอซีมิลานบวกแปดครับ ทีมนี้หูสุดตึงครับผม มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนมูลค่าทีมเนี่ยประมาณ ยี่สิบล้านครับ ส่วนค่ายพี่อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า ครับ team color ก็จะเป็น โอ อ บวกสาม ประกบตัวบวกสามเข้าปะทะบวกสามครับ ส่วน feature ก็จะมีสไลด์บวกหนึ่งประกบตัวบวกหนึ่งแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นประกบตัวบวกหนึ่งเหมือนกันครับแล้วก็เข้าปะทะบวกหนึ่งครับผมประมาณนี้โอเค มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับเป็นดอนนารุม่าครับเป็นปี เอฟ เอ บวกแปดครับที่เด่นสุดก็จะเป็น จี เค ปริยาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับรองมาจะเป็นพุ่งรับครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสนครับแปดแสนเกือบ เก้าแสนล้านประมาณนี้ แบ็คขวาผมเป็นคาฟูเป็น บี แอล เอ็น บวกแปดครับที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นสปีดต้นครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับรองมาจะเป็นความเร็วครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับโอ้โหสุดยอดเลยคาฟูมีสีทองไหมไม่มีนะครับผมส่วนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนนะครับก็ถือว่าราคานี้พอจับต้องได้นะใครที่แบบพอมีงบนะครับหนุนต่อแบ็กซ้ายเป็นมอรินี่ครับผมเป็น ปี แอล เอ็น บวกแปดครับที่เด่นสุดของมอรินี่ก็จะเป็นประกบตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รองมาก็จะเป็นสไลด์ครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับนี่ครับมีความเร็วมอรินี่เล่นแบ็กได้ครับตัวนี้แต่ถ้าเล่น ซี บี เนี่ยน่าจะเฟี้ยวกว่าครับโอเคนะก็ไปเลือกใช้กันดูได้ครับส่วนราคาของมอรินี่ครับก็อยู่ที่ประมาณ สามล้านล้านครับคู่เซนเตอร์นะผมเป็นเบลาซี่ครับเป็น ปี แอล เอ็น คู่กับเนสตาเป็น ปี แอล เอ็น เหมือนกันครับบวกแปดทั้งคู่เนสต้าเนี่ยจะเด่นในเรื่องประกบตัว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับส่วนบาเลซี่เนี่ยก็เป็นประกบตัวเหมือนกันหนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนกันเลยไม่ไม่เหมือนดิต่างแค่หนึ่งครับต่างแค่หนึ่งบาเลซี่เนี่ยจะดูแบบพลังอะดูดีกว่านะครับประมาณนี้ประมาณนี้คร่าวๆแต่โมงบอลเนี่ยต้องให้เนสต้าอยู่แล้วเพราะรูปร่างเนี่ยสูงนะครับบาเลซี่เนี่ยจะรูปร่างเล็กนะครับผมทรงคล้ายๆคานาโร่เดี๋ยวไปดูในเกมว่าจะเฟลแค่ไหนครับส่วนนิสัยที่มีอยู่นะผมก็ถือว่าเบลาซี่นี่มีเข้าปะทะดีมีปอดนะครับโอเคเลยมีส่งไกลแม่นยำครับโอเคเลยส่วนเนสต้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์เลยครับ เอ ไอ นะครับผมมีทั้งกระทิงงูนะครับส่งไกลแม่นยำครับโอเคส่วนราคาทั้งคู่นะครับเบลาซี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านส่วนเนสต้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดแสนนะครับโอเคคู่กลางร้านผมเป็นแฟรงค์ไลกาครับเป็นคู่กับเวร่าเป็น ปี แอล เอ็น บวกแปดทั้งคู่ครับผมก็ถ้าดูจากคร่าวๆนะเวร่าน่าจะเด่นกว่านิดนึงครับผมเนี่ยครับเข้าปะทะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าและที่เด่นสุดรองมาจะเป็นความแข็งแกร่งครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดส่วนแฟรงค์ไลกาเนี่ยที่เด่นสุดก็จะจะเป็นเข้าปะทะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับรองมาจะเป็นความแข็งแกร่งกับความอึดครับหนึ่งร้อยสามสิบหกขอดูโดยรวมหน่อยครับผมก็ตามนี้ทั้งคู่ส่วนนิสัยนะครับก็แฟรงค์ไลกานี่จะมีเยอะกว่าครับมีทั้งกระทิงปอดนะครับสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะครับอย่างเวร่าก็จะมีแค่สองอย่างครับส่วนราคานะครับเวร่าอยู่ที่ประมาณราคาพอๆกันเลยครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านครับทั้งคู่ประมาณนี้มาดูเกมรุกครับก็เริ่มจากฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับเป็นกาก้าเล่น แอล เอ เอ็ม นะครับผมเป็นปีมิลานมาดริดบวกแปดครับที่เด่นที่สุดของปีนี้ก็น่าจะเป็นสปีดต้นแล้วผมหนึ่งร้อยสี่สิบไปเลยครับสีทองนะครับรอมาจะเป็นความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับก็เป็นปีที่น่าจะเร็วที่สุดไม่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 เชิงที่สุดครับแต่ว่าบวกแปดอ่ะน่าจะจับต้องได้อยู่ใช่ไหมดูราคาอยู่ที่ประมาณสามล้านล้านครับส่วนตรงกลางเป็นลูกกุเหลียเป็นปี แอล เอ็น บวกแปดส่วนฝั่งขวาเป็นโรนัลดินโญ่เป็นปี บี บี บวกแปดครับก็โรนัลดินโญ่เนี่ยที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นนี่ครับเลี้ยงบอลครับหนึ่งร้อยสี่สิบไปเลยครับสุดยอดรองมาจะเป็นควบคุมรวมหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับอืมเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วปีนี้แบบสปีดต้นอย่างดีเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับโรนัลดินโญ่ ส่วนลูกุลินเนี่ยที่เด่นสุดนะครับก็น่าจะเป็นหรือโมบอลครับร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เอาเรื่องผังแก่งร้อยสามสิบหกผู้รมสมดุลนะครับเลี้ยงบอลยิงโค้งร้อยสามสิบหกนะครับพลังการยิงก็เหมือนกันครับสุดยอดเลยลูกุลิตตึงๆครับส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับผมก็มีตามนี่เลยมี speed dribbler ด้วยครับผมลูกุลิตเอาเรื่องเอาเรื่องส่วนราคานะครับก็ลูกุลิตอยู่ที่ประมาณสี่ล้านล้านนะครับส่วนโรนัลดินโญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด ล้านล้านนะครับ แล้วหน้าเป้าผมเป็นฟอร์นันโดตอเรสเป็น พี ซี ซี บวกแปดที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นนี่ครับคล่องตัวร้อยสี่สิบสี่รองมาจะเป็น speed ต้นนะครับร้อยสี่สิบสามรองมาจะเป็นร้อยสี่สิบเอ็ดครับจบสกอร์โอเคครับฟอร์นันโดตอเรสส่วนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านนะครับก็ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมว่าตอเรสเนี่ยยังเก่งอยู่ไหมนะครับ พี ซี ซี โอเคประมาณนี้ครับไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าเล่นในลึกสี่เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างสี่เล่นในกรอบเจ็ดเตะมุมสองฟรีคิกสามรูปแบบทีมมันเป็นปกตินะครับและนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาละไปลงแรงกันเลยครับผม let's go แล้วซอนกระชากมาคาฟูตามทันไหม คาฟูโอเค แต่ว่าจังหวะสองโอเคครับสวยคาฟู เนสต้าเอ้ยเนสต้าเล่นดีนะครับเขาสกัดดี หมออยู่นี่ หมออยู่นี่ทีมาให้กาก้าเอาละครับกาก้าลองเปิดมาดู ตอเลสไม่ไม่ได้โหม่แล้ว วีเอไล่อีกแล้วครับตรงนี้ยังติดเซฟโยลิครับ โยลิให้มาไหลกาดให้มาที่ริคาโดกาก้ายังครับแล้วเป็นแฟงไหลกาดโอ้โหโยลิส ว่าจะหนึบ ยังไง โอเคนี่ครับเวลาซี่สวย แล้วตอเลส ฟอนนาโดตอเลสด้วยซ้ายเลยครับผมหูสุดสวยครับลูกนี้ พลิกตัวมาครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับ ปั่นกุ้งโค้งครับ เอาแล้วไงเอาแล้วไงแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนกระชากมาแต่ว่านี่ครับเบลาซี่ก็ ถือว่ามีความเร็วแล้วความแข็งให้ชนอยู่แล้วผมต่อเลสต่อเลสให้มาที่กาก้าไปครับติดเครื่องไปกาก้า กาก้า กาก้าให้มาที่ฟอนนาโดต่อเลสตรงนี้โอ้โหชนคาน ยังครับ โอ้โห ไอเนสตาเออเนสตาผมว่าเล่นดีครับเนสตาเนี่ย แล้วอ้าวระวังครับเวลาสามทีแล้วเราจะโดนไหมเนี่ยซอนให้มาแฮร์รี่เคน โอเคเนสตาเอ้าไม่โอเคแล้วไม่โอเคแล้วแต่ว่า super save ของดอนนารุม่าเลยครับ บาเลซี่สวยครับดูว่าเขาสกัดดีมากเอาละครับฟอนนาโดตอเลส ตอเลสสวยตอเลสดูครับ คล่องจริงๆครับ ตอเลสเข้าขวาแล้วปั่นตรงนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งศูนย์โอเค ให้มาที่กุลิตกับชาไปเลยครับลูกุลิต กุลิตยังไม่จ่ายครับลามเองแล้วปั่นด้วยซ้ายไปติดบล็อกครับ เวลาให้มาโรนัลโญ่แล้วกากาใส่ก้อยตรงนี้ก็เรียบร้อยครับริคาโดกาก้าโอ้โห ระวังเลยระวังเลยอุ้ยเขาไม่จ่ายครับบาริซี่ก็ เบียดได้สวย อาฟูให้มาที่โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ ดึงจังหวะครับดึงจังหวะไม่ต้องทำอะไรเลยจ่ายมาให้กับรูทกุลิตกระตุกนิดนึงแต่ว่าก็นี่ครับ สามศูนย์ ครับ ดีอาร์ส ต่อเลส เจอเนสต้าครับอุ้ยเนสต้าเก่งอยู่นะ ต่อเลสให้มาลูกุลิตสวยครับ สวยเลย ลูกุลิตโอ้โหติดเซฟได้ไงจะบอลเล่เอ้าโอเคได้จุดโทษครับ มาเป็นกาก้าครับยิงแบบนิ่มๆไป ยิงแบบนิ่มๆโอเค สี่ศูนย์ กับเบลโซเปิดมา มาวินี่ มาวินี่ให้มาตรงนี้ต่อเลสไปแล้วฟอร์นาโด ต่อเลสสวยครับโอ้โห ต่อเลสไป แล้วก็ซัดไปเลสโดยซ้ายเรียบร้อยห้าศูนย์โอ้โหสุดยอด กุลิต โรโยเอาครับต่อเลสซัดไปซ้ายตรงนี้ยังติดเซฟอยู่ เอาโกมาเหรอ เอาโกออกมาอย่างนี้ก็โดนโอ้โหสกัดสวยเลยครับ โรนัลโญโรนัลดินโญ่ด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ หกศูนย์ ยังได้อยู่จัดดี ก็จัดดีดูกุลิตเรียบร้อยไหมโอ้โหชนคาน ชาคิลี่ชาคิลี่ เจอเนี่ยบาเลซี่สวยนะบาเลซี่เนี่ย คืนมาที่เบสิกครับแล้วเบสิกกระชากมาได้เปิดมาตรงนี้เบเบลซี่ก็หมงมาได้ครับ คืนมาที่คาฟู ให้มาเวียร่าอารับไลกาดรอแล้วไลกาดไลกาดยิงหักข้อไปได้เรียบร้อยหนึ่งศูนย์โอเคแฟงไลกาด ได้ลองส่องเลยครับ เข้าไปจ่ายพลาดนะครับต่อเลสไปครับเปิดทัดไปแล้วฟอนโดต่อเลสเลียดเลียดไหลๆครับเรียบร้อยครับ แล้วชากิลี่ชากิลี่ได้กระชากมาแล้วติดยังติดบล็อกใครครับเนสตาครับสุดยอด ต่อเลสต่อเลสลากไปเองต่อเลสให้มาที่กาก้าขอดูความเร็วหน่อย กาก้า กาก้าลากมาเองครับกาก้า กาก้า ให้มาวิเอราเรียบร้อยครับ สามศูนย์ครับ เอาครับกุลิต กุลิตให้มาโรนัลโญ่สวย ต่อเลสต่อเลส ต่อเลสให้มากุลิตแล้วกุลิตปั่นด้วยขวาดูก็เรียบร้อยครับสี่ศูนย์โอ้โหสุดยอด ดูกุลิต สวยแล้วไงต่อปีขีดให้มาที่ตรงนี้เนสตาดักได้ เวร่าให้มาโรนัลโญ่ กุลิตให้มาที่กาก้า กาก้าให้มากุลิตเล่นชิงกันสวยครับกาก้าไปแล้วกาก้า กาก้าเรียบร้อยครับห้าศูนย์โอ้โห ปิดกล่องครับปิดกล่องเลย กาก้า หลบมาหนึ่งกาก้าหลบมาสองกาก้าหลบมาสามแล้วปั่นตรงนี้เรียบร้อยกาก้าโอ้โหอย่างพิ้ว ระวังระวังผมว่าแล้วต้องจ่ายมาที่เจอราร์ดแล้วยิงมาโอเค ทุบเซฟเลยครับดอนรูมา ต่อเลยเจอเนสต้าแล้วครับไม่ให้ผ่านครับมาคอนเนอร์กาก้า เปิดมา ไหลกาได้โขกตรงนี้หู super save เลยครับผู้รักษาประตู เนสต้า กุลิต เวร่าให้มาที่ฟอร์นันโดตอเลสด้วยซ้ายก็เรียบร้อยครับตีเสมอมาได้ครับจากฟอร์นันโดตอเลสโอเค ไปเลยครับ speed ต้นดีอยู่แล้ว โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ ให้มากุลิตและยิงไปเลยครับติดเซฟแล้วกากาโอ้โห ตรงตัวเดโกโลเปส มาวินี่ให้มาที่กาก้า โอเคสวย กุลิตปั่นไปเลยครับเรียบร้อยครับสองสองนี่ครับ ทีมนี้เน้นปั่นอยู่แล้วผม โอ้แล้วสวยแล้วสวยแล้วชิงมาเดียบอลเวเด้ บอลเวเด้เปิดมาตรงนี้คาฟูโมมาไลกาดสวย ไปครับคาฟูเติมมาเองครับคาฟูคาฟูบอกว่าต้องให้ถึงมือหรือเปล่าโอ้โหจาน โอ้โหไปเปิด เปิดไม่ค่อยดีเลยแล้วกุลิต กะเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ ตอเลสเอาตอเลสเก็บได้ก็เรียบร้อยครับสามสองเลยเรียบร้อย นิ่มๆครับ เนสตาเวียร่า สวยครับสวยครับ สวยครับสวยเลยครับ สวยเลยครับกุลิตโอ้โห ยิงไม่ดีนะครับช็อตเมื่อกี้ เบนเซม่าให้มาก็ติดเวร่าครับ ขอนุขอหยุดเกม สวย สวยสวยโรนัลดินโญ่ปิดกล่องได้ไหมก็สี่สองครับโรนัลดินโญ่โอเคครับ เห็นให้มาที่ชไนเดอร์ชไนเดอร์เพิ่งลงมาแล้วโอ้โหชไนเดอร์ชไนเดอร์ตรงนี้ดูครับบาริซี่สุดยอดบล็อกได้ครับ ต่อบอลดีมากครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับแล้วโรนัลดินโญ่โอ้โหยังครับ โอเคกุลิต กุลิตยังได้อยู่กุลิต ดูกุลิตเรียบร้อยครับห้าสามไปเลยครับกุลิตผมอยู่แล้วครับผม มาครับสรุปนะครับผมเริ่มจากผู้รักษาประตูเลนออนมาก็ถือว่าได้เซฟอยู่เหมือนกันครับ โอเคแต่มีแค่เกมเดียวเกมที่แล้วคือแบบไม่ค่อยเซฟนะครับ ก็ถือว่าโอเค stat เฟี้ยวเฟี้ยวก็ไปเลือกกันดูได้นะ ปี เอช จี หรือ ปี เอฟ เอ นะครับผมเกมรับเราเนี่ยถือว่าเฟี้ยวเหมือนกันนะครับก็ถ้าให้สิบเนาะผมให้สัก แปดจุดห้า ไม่ก็เก้าแล้วกันนะครับเกมรับเราคือติดอยู่แค่มอร์นี่เนี่ยบางครั้งอาจจะแบบช้าแอบช้านะครับเล่นแบ็คนะบางครั้งแอบช้าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเจอแบ็คที่เขาเร็วกว่าหรือว่ายืนตำแหน่งได้ดีกว่าบางครั้งเนี่ยมอร์นี่แบบยืนสูงไปหน่อยไงเลยแบบโดนเขาแทงบ้างส่งส่งมาเงี้ยหลุดบ้างนะครับก็ระวังต้องเป็นข้อสังเกตนะเพราะคาฟูเนี่ยยืนแน่นจัดๆเลยคาฟูเนี่ยถ้ามาเทียบกับมอร์นี่เนี่ยยืนแบ็คนะครับแต่คู่เซนเตอร์เราเนี่ยก็โคตรแน่นนะเนสต้าเนี่ยเข้าปะทะอย่างเดียวคือดูว่าจะแอบช้าแต่ว่าความเร็วก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับเนสต้าโหม่งบอลได้ด้วยส่วนบาซินี่เห็นความเร็วเท่ากับเนสต้าแต่ว่าเล่นจริงแล้วเร็วกว่านะครับ แล้วก็เข้าสกัดนี่ก็ เอ ไอ ดีจะจัดเลยบาซี่เฟี้ยวมากมอรินี่เนี่ยถ้ามายืนตรงนี้ผมว่าได้โกนะครับได้โกเลยมอรินี่ประมาณนี้เกมรับเราส่วนกลางรับครับก็ใช้เลือดครับไร้กาดผมว่าดีกว่าครับเพราะว่าเกมรุกเนี่ยดูยิงไกลได้ดีกว่านะครับไร้กาดโอเคเลย ส่วนวิล่าผมว่าก็ถามว่าได้ไหมก็ได้ครับก็มีช็อตให้เติมมายิงอยู่ครับวีล่านะคือไลกาจะเด่นเรื่องยิงไกลส่วนวีล่าเนี่ยก็เติมมาเข้ากรอบยิงปั่นได้ครับผมก็ถ้าเต็มสิบอ่ะผมว่าให้สักแปดแล้วกันให้สักแปด ซี บี อ่ะพวก ซี บี เราดีกว่ากลางรับนะครับประมาณนี้มาดูเกมรุกกันบ้างครับผมที่เด่นของเกมรุกเลยครับเป็นกุลลิตครับคือตัวนี้ตัวโกงอยู่แล้วผมกุลลิตแล้วคือก็มันก็ดีคนละอย่างนะครับตอเลสเนี่ยคล่องตัวดีจะจัดเลยการหาช่องยืนยืนตำแหน่งเนี่ยเฟี้ยวมากเลย แล้วก็เป็นตัวที่แบบยิงปั่นได้เท้าซ้ายก็ได้เหมือนกันนะครับตอเลสส่วนโรนัลดินโญ่เนี่ยจะ speed ต้นดีครับแล้วก็จบได้อยู่แล้วโอเคนะใครที่แบบถนัดจบเนี่ยจบได้อยู่แล้วมี finish shot ครับส่วนกาก้าครับมีความเร็วครับแต่บางครั้งเนี่ยก็ต้องให้เวลาสักหนึ่งวิสองวิถึงจะได้เร็วนะครับกาก้าแล้วก็จังหวะสองบางครั้งเนี่ยแตะบอลยาวไปหน่อยครับก็ต้องกะเอาเขาเรียกนะต้องกะเอานะครับถ้าโกเขาจะออกมาอย่างเงี้ยเราก็อย่าแตะนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเกมรุกเราน่าจะเด่นกว่าเกมรับนะครับ คือพอๆกันแล้วกันเกมรับ แปดจุดห้า ไม่ก็เก้านะครับเกมรุกก็เหมือนกันครับคล้ายๆกันเลยคือถ้าแบบหน้าเป็นเชฟเชนโก้ผมว่าไม่รู้แล้วแต่คนถนัดนะครับเชฟเชนโก้ก็จะอีกแบบหนึ่งก็จะ เอ ไอ โกงกว่าหรือเปล่าซ้ายห้าขวาห้าเชฟเชนโก้แต่ทีมนี้ก็ถือว่าเฟียฟตอเลก็ไม่ได้แย่นะครับ โคตรคล่องครับโคตรคล่องเลยกุลิตก็จบได้ดีประมาณนี้ให้ผมชอบที่สุดนะครับในทีมนี้เลยที่โดดเด่นนะกุลิตตอเลสแล้วก็บาเรซี่นะครับเนสต้านี่เกินความคาดหมายครับผมเนสต้าคาฟูเด่นอยู่แล้วครับประมาณนี้ห้าตัวเนี้ยสี่ตัวเนี้ยเฟี้ยว กาก้ากับโรนิโยก็ลองลงมาครับไลกาดก็ลองมามานี่นี่ผิดผิดฟอร์มมาหน่อยครับถ้ามีเซนเตอร์ผมว่าเฟี้ยวกว่านี้ประมาณนี้นะถ้าซ้ายเนี่ยผมว่าเอาลูคัสไม่ใช่ลูคัสเตโอเฮนเดสน่าเฟี้ยวกว่าครับคือมานี่มันแอบช้าจริงๆนะแอบช้าแอบช้าไปหน่อยครับ โอเคครับฟูลเอซีมิลานก็ประมาณนี้สรุปกันแล้วก็คือสรุปไปแล้วแหละ ก็ใครที่เห็นแววตัวไหนหรือว่าเคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ก็เหมือนเดิมใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมกันด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน